สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันที่ 26 นะครับ เดือน กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มารีวิว การ ขึ้นเครื่องนะครับ แต่ว่าผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูครับ ไปดูบริเวณที่เขาดูเครื่องบินนะครับ observation desk ก็คือจุดชมวิวนะครับนี่ครับ ถ้าใครสนใจจะมานะครับ ก็คือให้มาที่ โลประมาณตัว P ตัว Q นี่ครับ ก็จะมี ป้ายบอกแล้วก็มีทางขึ้นครับ ไปดูจุดชมวิวครับ ไปดูครับ ผมว่าหลายคนครับยังไม่เคยเห็นจุดชมวิวที่นี่ครับ ก็ไปดูกันครับว่ามันจะสวยงามแค่ไหนครับ เวลาเครื่องบิน บินขึ้นหรือว่าเครื่องบินบินลงเลยครับ
ขณะนี้ประเทศไทย อนุญาตผู้โดยสารนำของเหลว เจล สเปรย์ ที่มีขนาดไม่ถึง 5 เกินขนาดที่มีวัตถุประสงค์ขึ้นเครื่องบิน ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะนำของเหลว เจล สเปรย์ ที่มีปริมาตรเกินกว่าที่กำหนดขึ้นเครื่องบิน Passengers who wish to carry these items, please load them in checked luggage. Thank you.
เราต้องขึ้นมาจากชั้น 4 นะครับ ขึ้นมาบันไดเลื่อนหรือว่าขึ้นลิฟต์มาก็ได้นะครับนี่ครับ ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้น 7 ครับตอนนี้ครับนี่ครับ พอขึ้นมาเสร็จแล้วครับ ก็ต้องเดิน ไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ หลังจากที่ ประเทศไทยของเรานะครับ เปิด ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ หลังจากที่ไม่ต้องมีการกักตัวหรือว่ามี การตรวจ หาเชื้อโควิดนะครับ ให้ดูครับ ก็ค่อนข้างจะคึกคักครับ นี่ครับห้องที่ให้ดูนะครับ ห้องที่เขาจัดไว้ให้แบบให้คนที่อยากดูนะครับ อยากดูเครื่องบินครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเวียดเจ็ตแอร์ไลน์นะครับ น่าจะเป็นเครื่องบินภายในประเทศครับ ก็รอดูเวลาเขา take off ครับ ก็โอเคนะครับทุกคนเพื่อนๆทุกคนครับก็ สำหรับการมาดู จุดชมวิวนะครับ จุดที่ดูเครื่องบินนะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เห็นเครื่องบินมากนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันครับเพราะว่า สนามบินเพิ่งเปิดประเทศนะครับ เพิ่งเปิดรับท่องเที่ยวก็ จำนวนนักเครื่องบินแล้วก็ไฟขึ้นลงก็ยังอาจจะยังไม่เยอะนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปมา พามาดูนะครับ จุดชมวิวนะครับ จุดขึ้นลงของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อาจจะเห็นเครื่องบินไม่มากนะครับ เพราะว่าสนามบินแล้วก็ประเทศนะครับของเราครับเพิ่งเปิดรับท่องเที่ยวครับจำนวนไฟแล้วก็ สายการบินนะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ ก็มาให้ดูครับว่า มันสวยแล้วก็มันน่าสนใจแค่ไหนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะขึ้นมาดูนะครับ ก็จุดชมวิวนะครับ ก็อยู่ชั้น 7 นะครับ ของอาคารสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็อยู่แถวแถวโลตัว P แล้วก็ตัว Q นะครับ ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาได้เลยครับ ก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ คงต้องจบเพียงนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม